Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการของคนรักรถ Carlover Review นะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับของร้อนๆเลยนะครับ All New Honda HR-V eHEV นะครับแม่ต้องบอกเลยว่าเป็น All New สุดๆนะครับของปลายปีนี้นะครับที่ทาง Honda ครับออกมาจัดจำหน่ายกันนะครับก็ต้องบอกว่ารูปทรงต่างๆ เปลี่ยนแปลงจากเดิมไปโดยสิ้นเชิงนะครับเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาดูที่ภายนอกกันก่อนนะครับเรามาดูภายนอกกัน ในจุดแรกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับในส่วนของไฟเองนะครับก็จะเป็นไฟที่เป็นไฟ LED นะครับแล้วก็มี daytime running light รวมถึงไฟเลี้ยวนะครับอยู่ใน กรอบเดียวกัน แล้วก็ไล่ลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟ fog lamp นะครับ ก็จะเป็น LED เช่นกันนะครับและส่วนที่แปลกตาที่สุดนะครับสำหรับรุ่นที่วันนี้ที่เราเอามานะครับคือเป็นรุ่น RS นะครับกระจังหน้านะครับที่จะมีความแตกต่าง ที่สุดนะครับในลายผลิตของ HR-V eHEV นี้นะครับก็จะเป็น กระจังหน้าที่เป็นลวดลายลักษณะ sporty chrome ต้องบอกไงเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นเหมือนคล้าย diamond นะครับผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็น เทรนด์ใหม่นะครับ ของในวงการรถยนต์นะครับเพราะหลายๆค่ายก็จะทำกระจังหน้าคล้ายๆอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วในส่วนในโลโก้เองก็เป็นโลโก้ใหญ่โตพอสมควรแล้วก็มีแทรกสีน้ำเงินมานะครับเพื่อให้รู้ว่าเป็นไฮบริด นะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับในส่วนของข้างล่างเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตกันชนต่างๆนะครับก็เป็นสีดำแล้วก็สีโครเมียมนะครับคือให้โครเมียมมานะครับเพื่อเพิ่มความหรูหราแล้วก็ให้สอดคล้องกับตัวกระจังหน้านะครับเส้นดักลมนะครับนี่พอไล่มาปุ๊บอ่ะมีจุดแผลกๆขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็นดีไซน์ของเขานะครับในส่วนของ เหมือนเป็นการวัดคลื่นของหัวใจนะครับมันก็จะดูแปลกตาเป็น texture ขึ้นมาแปลกๆนะครับเพื่อแบบให้มันมีจุดเด่นในส่วนของตัวกันชนของตัวรถเองนะครับในส่วนของยางเองนะครับทาง Honda ก็ให้มาเป็นยาง Bridgestone นะครับก็เป็นยาง Bridgestone Alenza 001 นะครับก็คือใช้เป็นขนาด 225 50 R18 นะครับซึ่งทาง Honda นะครับให้ความไว้วางใจเลือกยาง Bridgestone นะครับ Alenza 001 นะครับยางสำหรับรถอเนกประสงค์ที่มาพร้อมประสิทธิภาพเหนือระดับนะครับเพื่อการขับขี่เต็มสมรรถนะบนถนนเรียบที่สุดแห่งนวัตกรรมของ Bridgestone ให้เป็นยางล้อมาตรฐานนะครับหรือที่เราเรียกกันติดปากกันว่ายาง OE นะครับที่ติดออกมาจากโรงงานผลิตรถยนต์โดยยาง Bridgestone Alenza 001 สำหรับรถ HR-V คันนี้ครับได้รับการพัฒนาขึ้นมาโดยเทคโนโลยีเอกสิทธิ์เฉพาะของ Bridgestone เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่เหนือระดับและเติมเต็มสมรรถนะ ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับในส่วนของยาง Bridgestone นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับยาง Bridgestone นะครับก็สามารถสอบถามได้ทางศูนย์บริการ Cockpit นะครับหรือ ศูนย์ที่จำหน่ายยาง Bridgestone ทุกสาขาทั่วประเทศ แล้วก็กระจกข้างนะครับก็ให้มาเป็น two-tone นะครับสีดำแล้วก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมด้านซ้ายก็เป็นตามลักษณะของ Honda อยู่แล้วนะครับ ก็จะให้ Honda Lane Watch มาให้นะครับ ก็ซึ่งจะเป็นกล้องที่มองสำหรับจุดที่อับสายตาด้านซ้ายนะครับ จุดอื่นๆนะครับ อันนี้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือเป็นกระจกพาโนรามานะครับ ก็คือเป็นกระจกชิ้นเดียวนะครับ จากด้านหน้านะครับ มาถึงด้านหลังเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทางHonda HR-V eHEV ใส่มาให้นะครับ ไม่ได้เป็นซันรูฟนะ ถ้ามองดีไม่เป็นซันรูฟบางคนมองข้างในนึกว่าเป็นซันรูฟแต่จริงๆเป็นกระจกแผ่นเดียวเลย ไม่สามารถเปิดได้ ตัวกุญแจเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น auto lock นะครับ เพื่อเราล็อก เราเปิดประตูออกมา เราปิดเดินออกห่างจากตัวรถ มันจะล็อกให้เองอัตโนมัติ นะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ Honda จับใส่มาให้นะครับในส่วนด้านข้างเองนะครับ ในส่วนของเส้นสายต่างๆ ก็มีไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็มีแค่ 2 เส้นเท่านั้นเองนะครับ ตัวเปิดปิดนะครับ ก็อยู่ข้างบนเช่นเดิมนะครับ ก็เป็นตามสไตล์ของ HR-V เองนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ นะครับอ่ะมาด้านท้ายก็มีส่วนลาดส่วนโค้งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ จากเดิมของ HR-V ครับจากเดิมเนี่ยจะเป็นท้ายตัดสูงๆ จะคล้ายๆ CRV นะครับ แล้วก็ เสาอากาศตามยุคสมัยเป็น shark fin นะครับ ส่วนไฟท้ายเองนะครับ ก็เป็นการผสมทั้งหลอดทั้ง LED นะครับ ส่วนไฟ tube เองนี่ครับต้องบอกเลยลากยาวตั้งแต่ซ้าย ลากมาจนขวาสุดของตัวรถ นะครับแล้วก็มีคั่นในส่วนของโลโก้เท่านั้นเองที่เป็นโลโก้ Honda นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นส่วนกันชนนะครับ มีไฟทับทิม นะครับ มีในส่วนของสเกิร์ตเองก็เป็นสีดำนะครับ คล้ายๆกับเป็น Piano Black นั่นแหละ แล้วก็มีแทรกด้วยโครเมียม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับทาง Honda ใส่มาให้ ก็สามารถเปิดปิดท้ายรถได้ เตะง่ายด้วย นะครับ บางยี่ห้อเตะไม่ติดนะ เห็นไหม เตะง่ายเตะง่ายจริงๆ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งอีกนิดนึง โหอันนี้ผมแบบว่า หลาย ๆ ที่ก็น่าจะให้มาเนอะสมมุติเรากำลังจะเข้าบ้าน รวบของก่อนเราจะรวบของเรากดปุ่มหนึ่งเรากดปุ่มนี้ทิ้งไว้นะครับ เมื่อเราถึงบ้านแล้วนะครับ เราไม่ใช้รถอีกแล้ว ปุ๊บเราขนของออกปุ๊บเมื่อเดินหนีออกมานะครับ ประตูฝาท้ายจะปิดเอง นะครับแล้วรวมถึงล็อกประตูให้เราครบทั้ง 4 บาน ก็คือเราก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ถือว่าเราขนของขนนู่นขนนี่ออกจากรถเรียบร้อยประตูปิดเองอัตโนมัตินะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับที่ทาง Honda HR-V ใส่ให้มานะครับ และในส่วนที่เหลือต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ภายในเป็นยังไง ขับสนุกไหมเป็นยังไงบ้างนะครับกับฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งในส่วนของความปลอดภัยนะครับ Honda Sensing ใส่อะไรมาบ้างไปเดี๋ยวไปทดลองขับ แต่ ก่อนที่ผมจะทดลองขับขอเป็นผู้โดยสารก่อนแล้วกันนะไป ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ภายในของเจ้า Honda HR-V ใหม่นะครับ ปี 2021 แล้วนะครับ ก็ไงเดี๋ยวผมจะ มาเป็นผู้โดยสารก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงภายในคร่าวๆในส่วนที่ เป็นในส่วนของผู้โดยสารแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนภายในเนี่ย ผมว่ามันจะคลับคล้ายคลับคา การออกแบบนะครับ จะคล้ายๆกับตัวเจ้า Civic ก็มีที่แปลกตาขึ้นมานะครับ ก็คือเข้ามาปุ๊บจะสงสัยก่อนเลยว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือมันจะเป็นปุ่ม หมุนนะครับ อยู่ซ้ายมือครับของแอร์เนี่ยครับ แต่จริงๆก็คือมันจะเป็นระบบหนึ่งของเขาปรับระบบการหมุนเวียนของแอร์นะครับ ให้ออกได้สองแบบ 3 แบบดีกว่านะครับ แบบหนึ่งคือออก ช่องลมปกตินะครับ อีกหมุนมาอีกหนึ่งคลิกหนึ่งนะครับ ก็จะมีช่องที่คล้ายๆเป็นตัว C เป็นมุมของห้องช่องแอร์นะครับ เพื่อจะออกตรงมุมนี้อีกอันหนึ่งเพื่อ ในส่วนหนึ่ง อาจจะช่วย ระบายเขาเรียกว่าไล่ฝ้าที่กระจกด้านข้างได้ครับสำหรับช่วงหน้าหนาวหรืออากาศร้อนหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วในส่วนอื่นในการออกแบบผมพูดถึงในส่วนของ cockpit ที่เป็นผู้โดยสารก่อนละกันนะครับ ก็ในส่วนของเบาะผู้โดยสารเองนะครับ ก็จะเป็น manual นะครับไม่ได้ให้มาเป็นไฟฟ้านะครับ ก็ปรับเอนหน้าเอนหลังแล้วถอยหน้าถอยหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากอื่น วัสดุที่ใช้ก็เป็นเนื้อเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็มีการเดินด้ายแดงนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศมาให้นะครับ ก็มาในส่วนของโซนกลางนะครับ ก็จะมีจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะครับ แต่การใช้งานนะครับ ในส่วนของระบบที่ให้มาสามารถใช้ Android Auto ได้นะครับ หรือไป Apple CarPlay ได้ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ Air นะครับ ที่เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มหมุนสิ่งที่เพิ่มเข้ามาด้วยใส่ไว้ในเจ้า HR-V นะครับ ก็คือจะเป็น wireless charging นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้หลาย ๆ ค่ายก็เริ่มใส่เข้ามาให้นะครับ ก็เป็นความสะดวกสบายอีกหนึ่งอย่างนะครับ พอลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะครับ ที่เป็น eCVT นะครับ พอไล่ลงมาจากหลังเกียร์นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Drive Mode นะครับ อันนี้ก็คือปรับได้ 3 โหมด เดี๋ยวตอนผมไปทดลองขับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีHill Assist Control นะครับก็คือช่วยในส่วนของลงจากทางลาดมีเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็มี auto brake เขามีแอร์ ด้านหลังมาให้นะครับก็เลยทำให้ ช่องเก็บของที่ตรงที่เท้าแขนอาจจะได้ทำลึกมากไม่ได้นะครับแล้วก็ ด้านหลังเองก็มีช่อง USB ไว้ชาร์จไฟก็ให้อีก2ช่องนะครับรวมถึงก็ มีช่องที่วางใส่ของไว้ให้ ในส่วนของยางเป็นไงบ้างครับ
ครับ ผมว่าโอเคนะครับ feel ในการตอบสนองนี่คือ ให้ความนุ่มนวลแล้วก็ เสียงเนี่ยอาจจะมีเข้ามาบ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะจนเกินไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
อยู่ที่พื้นถนนครับ ถ้าเป็นพื้นคอนกรีตก็อาจจะดังหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเป็นพื้นลาดยางอย่างเงี้ยผมว่าค่อนข้างเงียบ
อือฮึ อือฮึเพราะจริงๆผู้บริโภคหลายๆคนนะครับมักจะซื้อรถแล้วไปเปลี่ยนยางเป็นแม็กเลย
นะครับ แต่จริงๆถ้าให้Bridgestone มาผมเป็นผมไม่คิดมากเลย ไม่มีความจำเป็นเลยต้องเปลี่ยนเลยครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนที่ ผู้ขับขี่กับผมที่เป็นผู้โดยสารพูดนะครับก็เดี๋ยวผมมาเป็นผู้ขับขี่บ้างจะรู้สึกยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับในส่วนของ ตัวยางเอง Bridgestone Alenza 001 นี่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปพูดถึงในส่วนของการขับขี่ของผมด้วยนะครับว่าHonda HR-V เนี่ย eHEV เนี่ยที่เป็นเครื่อง ไฮบริดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เครื่องยนต์ที่ใส่มาเป็นยังไง ระบบในการทำงานเป็นยังไงแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เขาใส่มาให้ น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวไปทดลองขับกันเลยดีกว่าไปครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่เป็น ผู้ ทดลองขับแล้วนะครับอันนี้ผมก็อยู่ในส่วนของพื้นที่ของ คอกพิทของผู้ขับขี่นะครับก็อันดับแรกเลย พูดถึงแอร์ก่อนเลยแล้วกันที่เขามีระบบในส่วนของAir Diffusion System นะครับหลายๆท่านขับทางไกลก็น่าจะประสบปัญหาเคยเจออยู่ในส่วนที่แอร์เป่ามือแล้วทำให้มือเย็นมือแข็งมือพอขับทางไกลนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนนี้เขาก็ดูแลใส่ใจในส่วนของผู้บริโภคดีนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนะสิ แอร์ฝั่งซ้ายเนี่ย มันเล็กมากเลยอะ แล้ว ผมมือใหญ่ เข้าไปปรับทีมันเหมือนแบบ มันอยู่ในร่องหลืบอะต้องใช้มือ ล้วงจากข้างบนขึ้นมาถึงจะปรับง่ายหน่อยนะครับเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางนะครับก็คือหน้าหลังยกหน้ายกหลังแล้วก็เอนหน้าเอนหลังนะครับก็ได้8ทิศทางมาในส่วนของ พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับก็ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นควบคุมในส่วนของ Entertainment ทั้งหมดหน้าจอเรือนไมล์ด้วยนะครับด้านขวานี่ก็จะดูในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับก็สามารถ เลือก ได้หลาย โหมดละกัน ในส่วนของหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นจอ LED ขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็น TFT ขนาด 7 นิ้วแล้วก็ด้านขวาปุ่มเปิดปิด traction control ฝาท้าย อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเปิดปิดระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่เขาให้มานะครับ คือของในส่วนของ Honda Sensing นะครับ มาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้างแล้วนะครับตอนนี้พื้นที่ของคนขับก็มีอยู่ประมาณเท่านี้เอง นะครับ พอมาถึงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ในส่วนของ Honda HR-V eHEV นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน กับที่ใส่อยู่ใน City eHEV นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็ จะให้แรงม้าอยู่ที่ 131 แรงม้านะครับ 253 นิวตันเมตร แล้วก็ในส่วนของ Honda เองเขาเคลมในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่อันนี้เราขับจริงมาเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายรายการแล้วกันว่า ขับจริงเนี่ยกับระยะทางประมาณ 200 กว่าโลเนี่ย 250 โลเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยจะอยู่เท่าไหร่ แล้วก็มาพูดถึงกันต่อนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็มีการขับเคลื่อนด้วยกัน 3 โหมดนะครับ ก็คือ EV นะครับ Hybrid นะครับ แล้วก็ Engine Mode นะครับ ก็ในการขับขี่3โหมดก็ชัดเจนชัดเจนอยู่แล้วว่า EV ก็ไฟฟ้าล้วนๆอย่างเดียว Hybrid ก็คือจริงๆก็คือเป็น normal แหละครับ ก็คือ อย่างที่ผมอธิบายไปก็ทำงานด้วย EV ก่อน คือไฟฟ้าก่อน แล้วพอถึงความเร็วที่คงที่หรืออะไรก็ตามแต่เครื่องยนต์จะมาช่วยในการขับเคลื่อน นะครับก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็น Engine Mode นะครับ ก็คืออันเนี้ยก็คือจะเป็นโหมดที่เครื่องยนต์เข้ามาทำงานเต็มที่เลย มาอีกส่วนหนึ่งครับก็เป็นส่วนของช่วงล่างนะครับของเจ้าHonda HR-V นะครับ eHEV นะครับ เพราะในส่วนที่เป็นตัว RS เนี่ยก็จะมีการปรับแต่งช่วงล่างแตกต่างจากรุ่นที่ต่ำกว่านะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ ช่วงล่างด้านหลังนี่ก็เป็น Torsion Beam นะครับ ก็มีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับตัวรถนะครับ ช่วงต้นนะครับกับแรงบิดที่ 253 นะครับ ก็ มากำลังให้มาดีนะครับ ในการขับขี่นะครับ kick down kick down มา kick down มาจริงๆ มาเร็วเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ทะลุ 100 แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ Honda นะครับ ก็ไม่ได้กักแล้วครับ ในส่วนของ HR-V เอง eHEV เนี่ยครับ ให้ Honda Sensing มาครบทุกรุ่นเลยที่ออกจากจำหน่ายนะครับ ซึ่ง Honda Sensing ที่ให้มานะครับก็มีทั้งหมด 6 ตัว ในระบบแรกนะครับก็จะเป็น ระบบเตือนกันชนพร้อมช่วยเบรกด้านหน้านะครับ ระบบที่2นะครับก็เป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะครับ ก็คือ Lane Keeping นะครับ ระบบที่ 3 นะครับ ระบบเตือนและช่วยเมื่อรถออกนอกเส้นทางนะครับ ก็คือ Lane Departure ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ระบบที่ 5 นะครับก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบที่ 6 นะครับก็คือระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ แล้วก็ในส่วนความปลอดภัยอื่นๆ ก็เป็นระบบมาตรฐานที่ Honda ก็ให้มาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ABS EBD BA ระบบต่างๆ ก็มีใส่ให้มาอยู่แล้วโดยปกตินะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของทั้งหมดนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นภายใน เครื่องยนต์การขับขี่ช่วงล่าง แล้วก็ระบบความปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายรายการแล้วกันว่าราคา ของเจ้า RS เนี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเนี่ย200 ประมาณ 250 โลเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท้ายรายการครับ ไปครับ อ่ะอันนี้นะครับผมก็มาลองอยู่ข้างหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของ พื้นที่ด้านหลังของ Honda HR-V eHEV นะครับ ก็ต้องบอกแล้วผมบอกตั้งแต่ตอนหน้าแล้วบอกว่ามันเป็นสไตล์ของ Honda อยู่แล้วที่พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเหลือเยอะแน่นอน เพราะเบาะข้างหน้าเนี่ยเป็นผมนั่งมานะครับ แล้วก็ โอ้ผมถอยมาเยอะอยู่แล้ว นี่ช่วงเข่ายังเหลือเยอะ head up ก็ยังเหลือพอสมควรเหลือประมาณขนาดนี้นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในส่วนของพาโนรามาของเขานะครับ ในส่วนของกระจก อันนี้คือเป็นข้อกังขาของหลาย ๆ ท่านที่พูดถึงกันเยอะในโลกโซเชียลว่า ทำไม ปึ๊บ เป็นแผ่นอย่างนี้ถ้าเราขับอยู่เราอยากเปิด และตรงนี้จะเก็บไว้ไหน เพราะเมื่อเช้าผมก็ได้ถามกับน้องเทคนิคของเขา เขาบอกว่าก็ถอดออกแล้วก็หย่อนไปด้านหลังครับก็ต้องแกะแผ่นปิดด้านหลังไก แผ่นปิดบังสายตาด้านหลังอยู่นะครับ มันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูท้ายอีกนิดนึง เนื่องจากเบาะนะครับเขาพับได้ 60-40 นะครับ ก็น่าจะได้เยอะพอสมควร แล้วก็ในส่วนของหลังตรงนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องสามารถเก็บของได้นะครับ ก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้ ตอนนี้ครับเราก็มาถึงปลายทางแล้วครับ ในการเดินทางทดสอบเจ้า Honda HR-V eHEV คันนี้นะครับ ซึ่งเราเดินทางมาทั้งหมดนะครับ จากกรุงเทพมาถึงตรงนี้นะครับที่หัวหินนะครับ ก็ระยะทางประมาณ 260 กิโลนะครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าอัตราสิ้นเปลืองที่ทำไปได้อยู่เท่าไหร่ แต่ผมยังไม่บอกเดี๋ยวผมจะพูดถึงการขับขี่ก่อนว่าการขับขี่มาเนี่ยตั้งแต่กรุงเทพมาจนถึง หัวหินเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของความชอบนะครับในการขับขี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของเครื่องยนต์กับช่วงล่างนะครับ ที่ต้องบอกว่าทำงานสัมพันธ์กันได้ดี รวมถึงพวงมาลัยที่เป็น power แปรผันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งในการแซงต่างๆนะครับ ผนวกกับพวงมาลัยที่ให้ความแม่นยำไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ มี ช่วงจังหวะที่เลี้ยว พอสมควรนะครับ ไม่ให้เกิดอาการเหวี่ยงบางเจ้าบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ก็แม่นยำเกินไปเลี้ยวปุ๊บออกไปทั้งคันเลย แต่นี่ค่อยๆออกไปก็ทำให้ในการขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วแต่คนชอบดีกว่า แล้วแต่คนชอบแต่ผมมาชอบสไตล์แบบนี้นะครับ ตัวยางนะครับเขาให้ยางมาที่เป็นยาง Bridgestone นะครับ Alenza 001 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นยางที่เหมาะกับยางรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับ เราวิ่งมาเจอฝนตกด้วยในการรีดน้ำต่างๆ รวมถึงเส้นทางที่ผ่านมามีทั้งขรุขระต่างๆ นานา ยางกับช่วงล่าง โอ้โห ต้องบอกว่าไปกันได้ด้วยดีจริงๆ ยางที่ติดรถมาที่เป็นยาง OE เนี่ยครับ จริงๆ มีความน่าใช้นะ อย่าไปเปลี่ยนเลย ใช้ไปดูก่อน แล้วคุณจะรู้เองว่าเฮ้ยยางที่เขาใส่มามันก็ดีอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้เส้นทางที่เราเดินทางมา 260 กิโลนะครับ อัตราสิ้นเปลืองทำอยู่ได้ 20.6 กิโลเมตร ต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควร <laughs> ก็บอกว่าเยอะจริงๆ เพราะเรา เหยียบกันแบบว่า ความเร็วสูงอะสูงจริง 160 กว่านะครับ แล้วก็ kick down บ่อย นู่นนี่นั่นบ่อยนะครับ ก็ทำอัตราสิ้นเปลืองมาได้ 20.6 นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย อีกส่วนหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านก็คงอยากจะรู้นะครับ ก็คือในส่วนของตัว RS เนี่ยครับ ราคาสนนราคาอยู่ที่ 1,179,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปทดลองขับ หรือว่าไปชมรถกันตัวจริง ๆ ได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ครับ ทางรายการก็ต้องขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมติดตามรายการคอคนรักรถ Carlover Review ได้ทางทีวี 5 กด 5 นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับ จากกด 1 เป็นกด 5 แล้ว ได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ5ทุ่มครึ่งนะครับ และก็อีก 3 ช่องทางออนไลน์นะครับ ช่องทางแรกครับ Facebook Fanpage คอคนรักรถ Car Lover ครับ ช่องทางที่ 2 ติดตามย้อนหลังกันได้ที่ YouTube รายการคอคนรักรถ ช่องทางที่ 3 ครับ ติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ www.carvariety.com ครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นรถอะไรรุ่นอะไรยี่ห้ออะไร อย่าลืมติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ